เรามาดูตัวสุดท้ายท้ายสุด โหตัวนี้นะคะ ไม่พูดไม่ได้เลย เป็นน้องใหม่ที่แรงแซงทุกโค้งแซงเหนือมนุษย์แซงจนไม่รู้จะ แซงยังไงแล้วอะค่ะตัวนี้อ๋อให้ครูแกะใช่ไหมล่ะนะเมื่อกี้โคลนครูไม่แกะนะคะครูขอแกะอันนี้นะคะ เพราะโคลนครูเหลือน้อยถ้าครูแกะแล้วนะคะเวลาของหมดครูก็ไม่รู้จะเอาไหนนะคะให้กับทีมงานเนาะเพราะฉะนั้นครูแกะอันนี้เพราะว่าอันนี้ครูผลิตมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอันนี้ครูแกะแล้วนะคะแล้วเขาจะเป็นลิ้นชักแบบนี้นะคะเล็บครูยาวครูจะแกะยากนิดนึงนะคะ เขาจะเป็นลิ้นชักแบบนี้นะคะเอากลับหัว นี่นะคะ นี่นะคะเห็นไหม เขาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือก้อนสมุนไพร9ชนิด อ่ะเรามาฟังที่มากันก่อนเนาะเพราะว่าเวลาก็เยอะแล้วนะคะใช้เวลาไปเยอะแล้วตัวนี้นะคะก้อนตัวนี้นะคะที่มาเราเจาะไปถึงที่มาของเขานะคะอย่างที่บอกค่ะ ลูกสาวกับลูกชายครูเป็นทาลัสซีเมียนอกจากปัญหาผมร่วงแล้วลูกชายครูมีปัญหาในเรื่องของแพ้ยุงหนักมากยุงกัดตัวเดียวจะเป็นผื่นใหญ่แบบน่ากลัวมากยุงกัดนิดเดียวจะเป็นผื่นใหญ่มากมันเป็นปัญหาครอบครัวเพราะเวลาชวนไปกินหมูกระทะไม่ไปเวลาชวนไปกินอาหารนอกบ้านไม่ไปถ้าไปต้องไปในสถานที่ที่อยู่ในห้องที่ไม่มียุง เพราะเขาโดนกัดแล้วมันเป็นผื่นจริงๆ 2ลูกสาวครูมีสภาวะของฮอร์โมนผู้ชายเยอะกลิ่นตัวจะแรงมากทั้งลูกสาวลูกชายนะคะแม้กระทั่งครูเหงื่อเยอะมากครูเป็นคนที่เหงื่อเยอะมากเพราะครูอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาคือครูทำงานเยอะก็จริงแต่ครูนอนห้องแอร์เวลาครูอยู่บริษัทหรือครูอยู่ที่ไหนครูก็จะอยู่ห้องแอร์ในรถก็ห้องแอร์เวลาครูเจอแดดเจออะไรครูจะเหงื่อเยอะกว่าคนปกติ มันเป็นอะไรที่แบบพอเหงื่อเยอะแล้วมันอับ แต่ลูกสาวกับลูกชายครูเป็นอะไรที่กลิ่นตัวแรงมากถึงมากที่สุดอะค่ะมันเป็นอะไรที่ครูค้นหาเหมือนกันครูพยายามค้นหาสบู่ที่บ้านครูมีสบู่ถ้าใครที่เคยมาบ้านครูเนาะเพื่อนครูอะมาบ้านครูตกใจเห็นสบู่บ้านครูเยอะมาก ซื้อมาลองค่ะ ซื้อมาลองซื้อมาใช้ซื้อมาเยอะมาก แต่ตอนแรกที่ครูจะทำครูไม่ได้คิดจะทำก้อนสบู่ครูจะทำเป็นสเปรย์หรือครีมที่ช่วยไล่ยุงแล้วก็ช่วยทำให้ผิวหอมลูกครูจะได้ไม่ตัวเหม็นลูกครูจะได้ไม่ได้วุ่นวายเรื่องยุงแต่ปรากฏว่าพอเราทำจริงๆอะค่ะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำอะค่ะเวลามันแมทกันออกมามันไม่สามารถได้เป็นอย่างใจเราทุกอย่างเพราะว่าด้วยกรรมวิธีการทำด้วยการคิดค้นด้วยการทุกๆอย่างอะค่ะมันไม่สามารถทำให้ได้อย่างที่เราต้องการได้แต่มันก็ปรับตามที่ใจเราอยากได้คือเราอยากได้คุณสมบัติแบบนี้เราก็แค่ปรับให้มันได้ปรากฏว่าพอเป็นครีมมันก็เหนอะหนะพอเป็นสเปรย์มันก็ฟุ้งแล้วมันเปลืองฉีดไปแล้วมันโดนนิดเดียวไอ้ที่ไม่โดนมันเยอะเราคิดแบบนี้ เปลี่ยนตัว test อยู่ที่บ้านครูเยอะมากนะคะตัว test เยอะมาก สุดท้ายแล้วครูมาได้ตัวนี้คือเป็นสมุนไพร9ชนิด ที่เป็นสมุนไพรหนักทั้งหมด ทองพันช่างนะคะอะไรต่างๆไปอ่านดูเนาะไปอ่านดูเนาะไปขอรายละเอียดกับทีมงานครูนะคะพวกนี้สะเดาพวกนี้เป็นสมุนไพรหนักทั้งหมดสมุนไพรหนักในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึง1สมุนไพรไล่ยุง2สมุนไพรไล่แมลง3สมุนไพรกำจัดกลิ่น4สมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน5เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรง ตะไคร้อะไรพวกนี้ค่ะเขาเรียกสมุนไพรหนัก ครูหาวิธีการทำสมุนไพรหนักอะค่ะออกมาโดยวิธีการต้มต้มเสร็จก็ไปทำผ่านกรรมวิธีตืดตืดตืดครูบอกคุณไม่ได้หมดหรอกนะคะเพราะมันเป็นสูตร หลังจากที่ครูทำเสร็จทุกอย่างอะค่ะมันออกมาครูให้เขาเอาไปอัดเป็นก้อน นะคะให้มันใช้เหมือนสบู่แต่มันแตกต่างจากสบู่ตรงที่ว่า สบู่เนี่ยคุณถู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 แป๊บเดียวคุณล้างน้ำออกมันก็จบ แต่ตัวนี้ค่ะต้องถูแล้วทิ้งไว้ 2-3 นาทีก่อนล้างออก เพราะ ต้องทำให้กลิ่นต้องทำให้สรรพคุณต้องทำให้ ตัวที่เป็นสมุนไพรซึมเข้าไปในขนให้ได้ หลายคนใช้อะค่ะประทับใจเป็นสะเก็ดเงิน